อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ คุณไพศาลพืชมงคลค่ะนักกฎหมายและเป็นอดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยโพสต์ Facebook ค่ะบอกว่าขอประณามสภายุโรปที่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยไม่ว่าเรื่องอุยกูร์หรือมาตรา 112 หรือเรื่องการฟื้นฟูประชาธิปไตยทั้งหมดนี้คือเรื่องกิจการภายในของประเทศไทยไม่ใช่โครงการอะไรของสภายุโรป ขอให้สภายุโรปไปดูแลประเทศในยุโรปให้รอดก่อนเถอะเพราะขณะนี้ก็ไปแทรกแซงกิจการประเทศอื่นสนับสนุนการทำสงครามจนปั่นป่วนวุ่นวายทั้งโลกแล้วอย่ามาแทรกแซงยุ่งเกี่ยวกับประเทศไทยเลยเพราะประเทศไทยไม่เคยไปแทรกแซงวุ่นวายกับท่านแล้วก็ต้องขอประณามคนไทยบางส่วนที่ดีใจได้ปลื้มกับการที่สภายุโรปนั้นเข้ามาวุ่นวายแทรกแซงประเทศไทยนี่คือพฤติกรรมทรยศชาติหรือขายชาติที่ไม่อาจให้อภัยได้ภายในประเทศเราอาจจะเห็นต่างกันได้แต่ในปัญหาของชาติก็ต้องไม่ยินยอมให้ใครอื่นใดเข้ามาแทรกแซงกับกิจการภายในประเทศไทยโดยเด็ดขาดค่ะ
โอ้ ท่าทีของคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าก็ตรงใจกับ
ค่ะ อืมอืม
คุณผู้ชมหลายๆท่านเลยนะครับรวมทั้งเราด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือ หนึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องกิจการภายใน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจส่งชาวอุยกูร์ไปที่ประเทศจีนไทยมีเหตุผลของไทย
อืม
นะ อย่างที่คุณไพศาลบอกเนี่ย และไอ้คนที่นี่มีหลายคนดีใจนะผมเห็นในเฟซเนี่ยนะ มีหลายคนดีใจเยาะเย้
หรอ
ยว่าเป็นยังไงล่ะเห็นไหมล่ะเขายุโรปเขาประณามเราแล้วอย่างงู้นอย่างนี้พวกนักสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
NGO อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะรวมทั้งนักการเมืองจากพรรคประชาชนนะแน่นอนหนึ่งคนหนึ่งนั้นนะ คุณกนวีก็ต้องบอกเห็นไหมล่ะ
อืมอืมอืม
ประมาณอย่างนั้น คือ คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าสหภาพยุโรปเนี่ยนะเข้ามาพยายามจะใช้อำนาจเหนือไทยเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำตามเขาเนี่ยเขาจะ ใช้เรื่องของไอ้ข้อตกลงทางการค้าที่เราเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการในการทำ
ใช่
FTA กับสหภาพยุโรปอยู่ประมาณว่าถ้าแกไม่ยอมตามฉันนะไม่คิดแบบฉันนะไม่ตัดสินใจแบบที่ฉันต้องการให้ตัดสินใจนะ
อืมอืมอืม อืม
ฉันจะไม่เซ็น FTA กับแกประมาณอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ 2-3 เรื่อง
ค่ะ
ที่เขาพยายามบอกว่าเราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้หนึ่งเช่น ยุติการส่งผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์นะ ที่เหลือทั้งหมดนะสองก็คือว่าให้ UNHCR เนี่ย สามารถเข้าถึง การอยู่การกินการคุมขังอะไรต่างๆของชาวอุยกูร์ในประเทศไทย
ค่ะ
นะสาม เรื่องของกฎหมาย112นะสี่นะบอกว่า สนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่ไทยทำกับจีนซึ่งมันมีอยู่แล้วเนี่ยนะเวลา พวกอาชญากรที่ประเทศไทยแล้วหนีไปจีนจีนก็ส่งตัวกลับ นะเหมือนที่เราเนี่ยส่งไปให้จีนนะมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนกัน EU บอกว่าควรถูกระงับ
อืม
นะแล้วก็ พวกสส พวกนักเคลื่อนไหวพูดง่ายๆว่าพวกที่ติดคุกในคดีการเคลื่อนไหวทั้ง116 112เนี่ยนะทั้งสสทั้งเป็นนักศึกษาทั้งใครต่อใครนักเคลื่อนไหวเนี่ยที่ถูกจับกุมคุมขังให้ปล่อยตัว
ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
ให้ยุติการดำเนินคดีนั่นน่ะสิมายุ่งอะไร นะครับ คือ ทำไมสหภาพยุโรปเนี่ยจริงๆแล้วในโลกนี้มันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะและมันชัดเจนกว่าบ้านเราอีก
ค่ะ
ยกตัวอย่างกรณีที่ฉนวนกาซาเนี่ยชาวปาเลสไตน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พวก EU ก็เงียบเป็นเป่าสางหมด
ค่ะ
แล้วหลายต่อหลายเรื่องนะครับและที่สำคัญคืออันนี้ชัดเจนนะ มันเป็นการก้าวก่ายเรา
แทรกแซงการเมืองภายในบ้านเรา
คุณจะมาจับมือเราว่าอันนี้เอานะ
อืม
อันนี้ไม่เอานะเหมือนพ่อแม่มาจับมือลูกให้คัดลายมืออย่างนั้นไม่ได้นะ
อืม อืมอืม
เราเป็นประเทศเอกราชนะครับเราไม่ใช่เป็นเมืองขึ้นของพวกคุณนะการที่เราทำอะไรทำข้อตกลงอะไรกับจีนเราก็ยืนอยู่บนผลประโยชน์ของเรายืนอยู่บนหลักการและเหตุผลของเรา
ค่ะ
นะครับ คุณไพศาลนี่ว่าตรงๆแล้ว
ใช่
หลายข้อเนี่ยเราเห็นตรงกันเลยนะครับอย่างยูเครนเนี่ยวันนี้ประเทศยูเครนเนี่ยเละเทะตุ้มเป๊ะคนยูเครนตายเป็นล้านๆเพราะใคร
อืม อืม
บ้านแตกสาแหรกขาดเพราะใคร
อืม
ส่วนหนึ่งก็เพราะ พวกยุโรปหลายประเทศนี่แหละ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่ามายุ่งในกิจการบ้านเราที่สำคัญคือไอ้พวกคนไทยใจชาติพวกชังชาติทั้งหลายแหล่เนี่ยนะพวกนี้ชักศึกเข้าบ้าน
อืม
นะครับคือพอฝรั่งว่ายังไงเขาว่าอย่างนั้นแหละนะหาว่าเราไปเป็นเมืองขึ้นของจีนบ้างอะไรบ้าง นะฮะ
อืม
นะ
คือโอเคฝรั่งเนี่ยเราพอจะเข้าใจได้แต่ไม่ได้เห็นด้วยนะแต่คนไทยที่เห็นด้วยกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามโดยเฉพาะบรรดาสส
อืม อืม
หรือนักวิชาการต่างๆเนี่ย คุณไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางไปมากกว่าคนที่เขามีหน้าที่อันนี้พูดกันตามตรงนะเป็นเรื่องของความมั่นคง ถ้าสมมติเราโดนกดดันจากประเทศที่บิ๊กบึ้มและใหญ่กว่าอย่างจีนแบบเนี้ย เออใครจะมาช่วยเรา
อืม
ไอ้พวก EU เนี่ยมันจะมาช่วยเราไหมบ้านตัวเองยังเอาไม่รอดถูกไหมคะจากกรณีของเนี่ยสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ย
อ่า
เลือกผิดฝั่งอ่ะอันนี้พูดกันตามตรงถูกไหม
อืม
บ้านตัวเองเดือดร้อนขนาดนี้ยังมาสารแนยังมาจุ้นจ้านกับบ้านคนอื่นเขาไอ้ที่มันน่าเจ็บใจกว่า บ้านเราคนบ้านเรากลับดันเห็นด้วย
นี่แหละ นะ
อืมอืม
คนไทยหัวใจทาสเนี่ยนะครับ
อืมอืมนะคะ
คือที่เราพูดเนี่ยจะว่าเราคลั่งชาติก็ได้นะแต่ว่า เราพูดบนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศชาติของเรา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวที่เขาจะไปดูความเป็นอยู่ของอุยกูร์ตามคำเชิญของทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนเนี่ย ไปวันพุธนี้ค่ะพี่กอง
อืม
คือเมื่อวานฟังคุณภูมิธรรมอธิบายเนี่ยด้วยข้อจำกัดของเครื่องบินที่จะไปไม่ได้ไปลำใหญ่มากอ่ะ
อืม
แล้วก็รวมถึงมันไม่ใช่เฉพาะว่าเราอยากจะให้ใครไปก็ไปได้แต่ว่าทางการจีนเองเนี่ยเขาก็ต้องดูด้วยว่าคุณจะเชิญใครไปอะไรยังไงไปแต่ที่แน่ๆนักข่าวที่ไปคุณภูมิธรรมบอกว่าก็จะมีทั้งนักข่าวจากทีวีก็ควรจะเป็นภูโทรทัศน์รวมการถ่ายทอดสดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
NBT เนี่ยต้องไป
อืม
แล้วก็รวมถึงวิทยุ
อืม
ก็อาจจะมีแม่งานต่อคิวมาแล้วก็ออนไลน์อีกอย่างหนึ่งเห็นเขาดิ้นกันจังเลยบางสถานีไม่ได้ไปสื่อบางคนไม่ได้ไป
ครับ อืม คือมันเอาไปไม่ได้หมดหรอกอย่างนั้นใช่ไหมเราก็บอกทำไมรายการ Good Morning ของเราไม่ได้ไปล่ะ
อ่า
ถูกไหมล่ะ
ค่ะค่ะ
นะ อ้าว คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับคิดว่าสิ่งที่ EU ทำเนี่ยนะ
อ่า
มันมายุ่งเรื่องบ้านเราเนี่ยนะเป็นการเผือกอย่างหนึ่งเนี่ยพิมพ์กันมาว่าอย่าเผือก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 
อ่า
นะ พิมพ์มาเลยนะเป็นการแสดงออกว่าคนไทยเราเนี่ยคัดค้านการเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของ
อืม
EU ต่อบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุยกูร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง112
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ๆดีๆคุณจะมาสั่งให้เราปล่อยตัวคนที่ถูกดำเนินคดีอยู่ให้ยกเลิกการดำเนินคดีอยู่เนี่ยนะ
อืมอืม
คุณเป็นพ่อเราหรือไง
มันมีคำถามว่าบางประเทศก็มีกษัตริย์ถูกไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าคนประชาชนในประเทศคุณหมิ่นกษัตริย์ของคุณอย่างเงี้ยคุณปล่อยลอยเหรอคุณปล่อยจอยเหรอคุณไปบอกตำรวจไหมว่าให้ปล่อยไอ้พวกที่หมิ่นกษัตริย์บ้านคุณน่ะให้มันออกมาข้างนอก
ถูกครับ
ตลกกว่าพี่กองบ้านตัวเองก็มีกษัตริย์บางประเทศนะคะก็ต้องมีกฎหมายในการคุ้มครองชั้นใดชั้นนั้นคุณยังมีกฎหมายภายในของประเทศคุณบ้านเราก็มีกฎหมายคุ้มครองทั้งคุ้มครองพระมหากษัตริย์คุ้มครองสถาบันคุ้มครองอาคันตุกะคือมันจะมีระดับนะคะ
อืม อืม อืม
คุณเนี่ยควรจะรู้มากกว่าทางอเมริกาด้วยซ้ำไปเพราะบางประเทศก็ยังมีกษัตริย์อยู่
ครับ คือประวัติศาสตร์ของยุโรปเนี่ยยาวนานกว่าอเมริกาแล้วก็พูดตรงๆนะเราก็ไม่อยากจะฟื้นฝอยหาตะเข็บนะเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันและก็อนาคตแต่ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยนะครับ
เออ เออ ตลก ค่ะ
ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของมวลมนุษยชาติเนี่ย คนยุโรปเป็นชาติที่ ล่าอาณานิคมมากที่สุด
อืม
ไปก่อกรรมทำเข็ญให้กับประเทศต่างๆที่อ่อนแอกว่าตัวเองมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกาเอเชียนะครับหรือในบ้านเราเองเนี่ยเห็นไหมฮะกว่าเราจะลอดปากเหยี่ยวปากกามาจากอังกฤษไปฝรั่งเศสมา
ค่ะ
ฮอลันดามาก่อนมีโปรตุเกสเข้ามา พวกเนี้ยพยายามแสดงตัวเองว่าเป็นอารยชน
อืม
นะแต่ในเนื้อแท้และจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตจ้องที่จะกดขี่ข่มเหงประเทศที่อ่อนแอกว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็ตักตวงผลประโยชน์ไปปรนเปรอชนชั้นปกครองของตัวเองนี่ผมก็ด่าแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่
เมื่อก่อนไปเจอบทความหนึ่ง เขาพูดถึง เรื่องของ รัสเซีย
ค่ะ
คือยุโรปเนี่ยพยายามสร้างภาพให้รัสเซียเป็นโจรผู้ร้ายว่าเดี๋ยวจะมาคุกคามยุโรปปรากฏว่า
อืม
รัสเซียเนี่ยตอบโต้ว่าอย่างไรบ้าง ไปดูในประวัติศาสตร์เนี่ยนะ
อืม
รัสเซียหนึ่งถามว่ารัสเซียต้องการดินแดนอะไรยุโรปรัสเซียทั้งประเทศเนี่ยใหญ่กว่ายุโรปทั้งทวีป ถูกไหม
ค่ะ
ดินแดนมันเยอะแยะอยู่แล้วแต่ทรัพยากรรัสเซียก็มีมากกว่ายุโรปแล้วรัสเซียจะไปเอาอะไรกับยุโรปอ่ะ
อืม
มีแต่ยุโรปนั่นแหละนะครับ จะมาตอดนู่นตอดนี่จะ ระแวงรัสเซียแล้วก็ ใช้ยูเครนเนี่ยเป็นหมากกลในการที่สร้างความไม่มั่นคงให้กับรัสเซียนี่เวลาเขาโต้แบบนี้ก็สวนเขาไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
นี่เป็นสงครามรูปแบบหนึ่งการแทรกแซงรูปแบบหนึ่ง นะมันก็อ้างเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนแบบที่ผมบอกอะไอ้คำว่าสิทธิมนุษยชนสิทธิเด็กสิทธิสตรีอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นชุดความคิดที่พวกตะวันตกประดิษฐ์ขึ้น
อืม
เพื่อจะมาเป็นเงื่อนไขบีบบังคับให้ชาติอื่นๆเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่พวกตนเนี่ยนะต้องปฏิบัติตามถ้าไม่ปฏิบัติตามก็จะมาหาเหตุกีดกันทางการค้าอะไรต่างๆเหล่านี้
เขาเรียกว่าล่าอาณานิคมโดยไม่ต้องใช้อาวุธแต่ใช้เรื่องของสงครามทางการค้าเล่นงานแทน
นะฮะดูนะว่าจะมีสส
นะนี่ไง เผือก
มีนักการเมืองมีพรรคการเมืองกลุ่มไหนที่ออกมา
ค่ะ
คัดค้านมาประณามเหมือนที่คุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยได้แสดงจุดยืนออกมานะครับ
ค่ะ เผือกเต็มคอมเมนต์เลยค่ะ
นะ
อย่ามาเผือกบ้านเรา
คือพรรคการเมืองที่บอกว่ารักชาติรักบ้านรักเมืองต้องไม่นิ่งนะ
อืม
ไม่งั้นต่อไปเนี่ยต่อให้ใครมาบริหารเนี่ย
อืม
เขาก็จะต้องแทรกแซงแบบนี้เรื่อง112เนี่ยเขาจะต้องพูดกันตลอดไป
ใช่ ใช่ค่ะแล้วมันก็เข้าทางสสบางพรรคไงที่มันอยากจะแก้
อืม อืม
มาตรา112ใจจะขาดไงอืม
อืม